คณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภา ร่วมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทย ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย และมูลนิธิเครือข่ายธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม จัดเสวนาวิชาการเรื่อง หยุด สองล้านล้านมรดกหนี้แห่งชาติ เมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมสัญญาธรรมศักดิ์ ตึกโดม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมคิดเลิศไพฑูรย์ ประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยกล่าวเปิดงาน จากนั้นได้เปิดเวทีอภิปรายเรื่อง หยุด สองล้านล้านมรดกหนี้แห่งชาติ โดยมีวิทยากรร่วมกันอภิปราย อาทิ ดอกเตอร์พิสิทธิ์ ลีอาธรรม คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายประมลสุธีวงศ์ ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน นางสาวรสนาโตสิตกูล สมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครดอกเตอร์ไกรตั้งสง่า อุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งชาติแห่งประเทศไทย นายเสถียรวิริยะพันพงษา เป็นผู้ดำเนินรายการ
ประชาชนทั้งหมด เพราะฉะนั้น สภานั้นจะต้องตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน ของฝ่ายบริหาร แต่เนี่ยเป็นยุคสมัยแรกนะฮะที่เสียงข้างมากพากันยินยอมพร้อมใจนะฮะยกอำนาจตัวเองให้กับฝ่ายบริหารโดยตัวเองไม่ตรวจสอบ แล้วพรบลักทรัพย์กู้สองล้านล้านฉบับนี้นะคะ หลังจากผ่านสภาเราทั้งสองสภาแล้วเนี่ยถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญยอมให้ผ่านนะคะก็คือเราจะไม่มีโอกาสตรวจสอบอีกต่อไปแล้วจะเป็นอำนาจของรัฐมนตรีเท่านั้นในการที่จะตรวจสอบสตงก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยนะคะเพราะมันเป็นเงินนอกงบประมาณเขาบอกว่า เงินกู้ก้อนนี้ไม่ใช่เงินแผ่นดิน ซึ่งวันนั้นเนี่ยในที่ประชุมวุฒิสภามีการตั้งคำถามเรื่องนี้ว่าถามสบนคือสำนักบริหารหนี้สาธารณะคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าช่วยอธิบายหน่อยสิว่าไอ้เงินกู้ก้อนนี้มันเป็นเงินแผ่นดินหรือเปล่า ปรากฏว่าผู้มาชี้แจงนั้นเขาตอบว่าไงทราบไหมเขาบอกคำถามนี้ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าคำถามนี้เป็น เรื่องที่จะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ชี้ค่ะ ว่ามันเป็นเงินแผ่นดินหรือเปล่า เพราะว่าอะไรฮะอันนี้มันเป็นความ จะเรียกว่าศรีถนนชัย ของฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนักการเมืองซึ่งเขามีวิธีการศรีถนนชัยตลอดนะเหมือนรัฐธรรมนูญเนี่ยเขารัฐธรรมนูญจริงๆฉบับนี้นะฮะในมาตราหนึ่งหกเจ็ดที่อาจารย์ พิสิทธิ์อาจจะไม่ได้แตะมากเนี่ย คือท่านแตะในมาตราหนึ่งหกเก้าในมาตราหนึ่งหกเก้าดิฉันอ่านทวนนะฮะ เขาบอกการจ่ายเงินแผ่นดินจะกระทำได้เฉพาะที่อนุญาตไว้ในกฎหมายสี่ฉบับ ฉบับที่หนึ่งคือกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายซึ่งแต่ละปีที่เราจะให้รัฐบาลใช้จ่ายเงินเนี่ยมันต้องมีงบประมาณรายจ่ายขึ้นมาซึ่งต้องมีลงรายละเอียด break down budget ทุกอย่างนะฮะว่าจะใช้อะไรบ้าง นะฮะกฎหมายฉบับที่สองก็คือกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ นะคะฉบับที่สามกฎหมายว่าด้วย การโอนงบประมาณ แล้วก็ฉบับที่สี่ก็เป็นกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังนะคะทีนี้กฎหมายฉบับที่ห้าฉบับที่ห้า ที่ยังไม่ไม่ได้มีโอกาสคลอดนะแล้วก็คงจะไม่มีโอกาสคลอดก็คือในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งก็ถือว่าผู้ที่ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซึ่งรวมอาจารย์พิสิทธิ์ด้วยนะฮะมีความพยายามนะในวรรคสามของมาตรานี้บอกว่าให้มีกฎหมายการเงินการคลังของรัฐเพื่อกำหนดกรอบวินัยการเงินการคลังซึ่งรวมถึงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการวางแผนการเงินระยะปานกลางการจัดหารายได้การกำหนดแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายของแผ่นดินซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้มีนะแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์ใช้มาแล้วเข้าปีที่หกยังไม่มีรัฐบาลชุดไหนอยากจะออกกฎหมายตามนี้เลย นะและที่จริงต้องบอกว่าในรัฐธรรมนูญมีหลายมาตราที่จะมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีรัฐบาล พรรคไหน เช่นเดียวกันในการที่จะออกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเหล่าเหล่านี้แต่มาถึงวันนี้เนี่ยเราจะได้ยินว่าโอ้เราต้องยึดมั่นมากเลยนะกับรัฐธรรมนูญเนี่ยเช่นการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ไม่งั้นขัดรัฐธรรมนูญนี่เอาไปขยายย่นระยะเวลาชำระหนี้ต่ออายุซื้อคืนไถ่ถอนอะไรทำได้หมดแหละ ซึ่งอันนี้ก็ต้องถามพวกนักการเงินนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่เขียนแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถขยาย ออกไปเนี่ยได้อีกมากน้อยขนาดไหนนะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหานะฮะ